Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมนะคะ จริงๆแล้วบูมมันไม่ได้อยากถ่ายคลิปนะวันนี้เพราะว่าอาการบูมกำเริบแบบว่าไอหนักนะคะคือบูมไปอ่านข้อมูลมาเว้ยที่บูมไออ่ะคือเขาเหมือนแบบว่าถึงจะหายไม่สบายแล้วอ่ะมันก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าไอร้อยวันเนาะแต่ทีนี้คือวันก่อนอันนี้บูมทำตัวบูมเองนั่นแหละบูมบูมไปเที่ยวบูมไปเที่ยวแล้วคือตะโกนกรี๊ดตอนนี้ก็คือกลับมาเป็นเหมือนเดิมคือเสียงก็คือไม่ค่อยมีนะคะแล้วตอนนี้ไอตลอดเวลาเลยเดี๋ยวบูมต้องรักษาตัวเองหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวบูมต้องไปทำงานต่อ <coughs> นี่รู้ตัวเลยว่าแบบอาการแย่ลงอ่ะทำตัวเองล้วนๆทำตัวเองทั้งนั้นเลยรอบนี้ แต่ <coughs> ไม่เป็นไรแต่จะพยายามรักษาตัวตัวเองดีขึ้นนะคะ วันนี้ที่เราจะมาทำนะคะ คือเพลงลืมสักทีนะคะของ ZENTYARB feat กับ Arch Archer หรือ Arch มันเป็นภาษาฝรั่งเศสด้วย คือถ้าบุมอ่านผิดอะไรอย่างเงี้ยมาบอกหน่อยนะคะว่าว่าคนที่ feat ด้วยชื่ออะไรนะบุมขอโทษนะถ้าบุมอ่านผิดนะ ดูกันเลยค่ะมาฟังกันเลยเพลงลืมสักทีของ ZENTYARB Arch เอส ห้า บี แย่งแก
ได้โปรดเธอลืมกันไปสักทีเถอะก็ฉันมันเป็นคนไม่ค่อยดีนิดนะ ใครๆก็บอกว่าให้ระวังเฮ้ยตอนที่อยู่กับฉันก็ฉันมันอันตรายและฉันคงไม่ใช่คนในฝันเธอนั้นลืมฉันไปสักทีเถอะ ก็ฉันมันเป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไหร เรื่องนั้นฉันเข้าใจฉันไม่คู่ควรอยู่ข้างกายเธอ
อืมทำไมเขาควรอยู่ข้างกายเธอ
แต่ถ้าเป็นงั้นฉันคงเศร้าแย่เลยปากฉันบอกให้ไปแต่ใจก็อยากให้อยู่กัญชาบุหรี่ก็เลิกเพราะเธอไม่อยากให้สูบ
ปากไม่ตรงกับใจ อืม
ต่อให้เธอขี้บ่นแต่ฉันก็อยากให้ดูบางครั้งที่ปากมาไม่มีอะไรฉันก็แค่อยากให้จูบเยอะเธอบอกว่าฉันมันเด็กที่ชอบประชดประชันเวลาไม่ได้อะไรดังใจฉันก็ประชดประจำ
ปากมา
yeah อันที่จริงผู้หญิงพวกนั้นแค่น่ามาทำฉันไม่ได้ร้ายอย่างที่เธอคิดเธอไม่จำเป็นจะต้องระวังหรือเพราะฉันเป็นศิลปินเธอเลยคิดว่าฉันอันตรายเพราะฉันมันดูไม่ดีลูกฉันดูร้ายมันอันธพาลหรือเปล่าดูน่ารำคาญหรือเปล่าเพื่อนจะไม่ค่อยชอบเพราะฉันเป็นฉันหรือเปล่าแต่ก็โอเคถ้าเธอจะเชื่อไอ้คนที่ไม่รู้จักฉันดีเพราะไม่ว่ายังไงฉันแม่งก็เป็นคนที่โดนด่าทั้งปีอยู่ดีดูเป็นคนไม่ดีอยู่ดีถ้าเธอเลือกจะไปงั้นเธอได้โปรดเธอลืมกันไปสักทีเถอะก็ฉันมันเป็นคนไม่ค่อยดีนิดนะ
อืมผู้หญิงเนี่ยมาทำ เซนเซอร์เซนเซอร์ นี่ไม่ได้ไปโชว์ใช่ไหมที่บอกให้ลืมสักทีเนี่ย
ใครๆก็บอกว่าให้ระวังเฮ้ยตอนที่อยู่กับฉันก็ฉันมันอันตรายและฉันคงไม่ใช่คนในฝันเธอนั้นลืมฉันไปสักทีเถอะ ก็ฉันมันเป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไหร เรื่องนั้นฉันเข้าใจฉันไม่คู่ควรอยู่ข้างกายเธอ แต่ถ้าเป็นงั้นฉันคงเศร้าแย่เลย
อุ๊ย เมื่อกี้ของโปรดบุมเลยอะ
อยากให้เธอมองฉันเป็นแค่ตัวร้ายหนังสือเล่มเดิมนั้นๆจะให้ฉันเผาไหม
มาละ
เธอก็อย่าไปจำเรื่องราวในตอนท้ายก็มีแค่ความทรงจำเหลือๆที่ฉันได้ฝากไว้ baby it's all for me บอกลาแบบเสียสติภาพจำของเธอมันทำให้ฉันนั้นคิดอะดี
ถูก
เพื่อนๆก็บอกว่าฉันเป็นคนไม่ดีก็ภาวนาให้เธอได้ลืมเรื่องกันไปสักที yeah ก็เธอน่ะบอกว่าฉันนั้นโคตรใจร้ายทุกสิ่งต่างๆที่ทำให้เธอมันโคตรจะเจ็บฝั่งซ้าย baby เดี๋ยวโปรดระวังเดี๋ยวใจฉันมาทำร้ายมีข้อเดียวสำหรับเธอที่ทำให้เป็นเรื่องสุดท้าย
เจ็บใจ ประโยคนี้ดีชอบ
baby ก็อยากให้เธอลืมมันไป baby กับภาพทรงจำดีๆก็ทิ้งมันไป baby เอ๊ะเอ๊ะขอแค่เธอขอแค่เธอโอ้
ได้โปรดเธอลืมกันไปสักทีเถอะก็ฉันมันเป็นคนไม่ค่อยดีนิดนะ
ย
ใครๆก็บอกว่าให้ระวังเฮ้ยตอนที่อยู่กับฉันก็ฉันมันอันตรายและฉันคงไม่ใช่คนในฝันเธอนั้นลืมฉันไปสักทีเถอะก็ฉันมันเป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คือเพลงเขาอะ beat ด้วย beat อะไรเหมือนเป็นเพลงสดใสนะแต่ที่จริงคือแบบว่าแบบเลิกกันอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เรื่องนั้นฉันเข้าใจฉันไม่คู่ควรอยู่ข้างกายเธอ
เนื้อร้องเนื้อเพลงเงี้ย
และถ้าเป็นงั้นฉันคงเศร้าแย่เลย
นี่เศร้าจริงปะ <laughs> ก็คือด้วย beat อะด้วยเนื้อร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า เออมันการเลิกกันจริงๆแต่ว่าเสียใจจริงๆใช่ไหม
ได้โปรดเธอลืมกันไปสักทีเถอะ
<laughs> อืม
ก็ฉันมันเป็นคนไม่ค่อยดีนิดนะ ใครๆก็บอกว่าให้ระวังเฮ้ยตอนที่อยู่กับฉันก็ฉันมันอันตรายและฉันคงไม่ใช่คนในฝัน
ตอนแรกนึกว่าเป็นจังหวะที่แบบนึกว่าจะมีอะไร continue ต่อไปฟังความคิดเห็นของบูมใน recap นะคะมีสองคลิปนะคะตามมาค่ะ